ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง By ครูโดม ก็เปิดตัวที่พระใหญ่นะครับกำลังเดินทางจากอำเภอกุดชุมไปที่อำเภอป่าติ้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังหลงทางนะครับดู จี พี เอส นะครับ บอกว่าให้เลี้ยวหรือตรงไปเนาะ ผมก็ ไม่เคยมานะครับ จี พี เอส ก็บอกว่าให้ตรงไป ก็เลี้ยวอีก หนึ่งจุดห้า กิโล ผมก็เริ่มที่จะสงสัยขึ้นมานะครับว่า มาถูกทางหรือเปล่าว่าตรงไปนี่จะไปอำเภอกุดชุม ทำไมเสียงต้องเหนือด้วย ก็กำลังที่จะไปอำเภอกุดชุมนะครับ ก็ไม่ชินเส้นทางนะครับ ก็ควรศึกษาเส้นทางดีๆ ก่อนที่เราจะออกเดินทาง ก็ไม่อยากที่จะตรงไป เรื่อยๆนะครับ ก็ตัดสินใจที่จะยูเทิร์นแล้วก็ เปิด จี พี เอส ดูดีกว่า เพื่อความมั่นใจ ก็ยูเทิร์นเสร็จก็ ตอนแรกว่าจะถามนะครับ แต่ก็ไม่ถามดีกว่าครับ จอดดู จี พี เอส สักหน่อย ไหน จี พี เอส มาดูซิ หูฟังก็พันซะเหลือเกินนะครับ เอ้าตกใจรถนะครับ มาผิดทางนี่ ก็หลังจากที่ดู จี พี เอส นะครับ ก็เดินทางมาแล้วนะครับ กลับมาทางเดิมนะครับ ก็เลี้ยวมาตาม จี พี เอส โอ้ มีรูปปั้นวัว ตอนนี้ก็กำลังลังเลนะครับว่า มาถูกทางอยู่หรือเปล่า หรือจะมาผิดทาง ก็ขอแซงครับ ขอแซง ก็ถึงเขตชุมชนนะครับ ก็ควร ลดความเร็ว มองตามซอกตามซอยนะครับ ก็เหมือนกับนี้นะครับ รถก็เลี้ยว เกินเลนมาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ควรชะลอเพราะว่าเป็นโค้งหักศอกนะครับ ทางโค้งก็หนึ่งครับชะลอความเร็วสองครับสายตาก็ต้องมองนะครับมองไกลไม่ใช่ลูกเสือนะครับมองไกล เหมือนคนไม่เคยเห็นกองดินนะครับตกใจครับนึกว่าภูเขาแต่ไม่ใช่ครับกองดิน แล้วก็เดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะครับไปอำเภอป่าติ้วกัน ถนนก็ถือว่า ธรรมชาติดีครับสองข้างทางเป็นทุ่งนาเป็นต้นยูคาลิปตัส ให้เราได้ บรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับไม่ร้อนจนเกินไป ก็ตามซอยก็ชะลอไว้ครับ ป้องกันนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ครับว่าจะมีรถออกมาหรือเปล่า แล้วก็ตรงครับตรงอย่างเดียวครับ ขอแซงหน่อยครับ โอ้วอร์มยางครับวอร์มยาง สองข้างทางก็เป็นทุ่งนานะครับวิถีชีวิต ที่อยู่อย่างสงบแล้วก็ วิถีชาวบ้านนะครับ ครอบครัวมีความสุข วันนี้ก็ถือว่าอากาศดีครับฝนไม่ตก วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับขอหมอบหลบลมหน่อยนะครับ มีรถพ่วงมาขอเกงรอครับเกงรอ เพราะว่าลมจากรถพ่วงครับทำให้ รถเราครับเกิดอาการเสียการทรงตัวนะครับเพราะว่าแรงลมที่ ที่มาจากรถพ่วงครับเราก็ต้องเกงไว้รอ วันนี้ก็วันเสาร์นะครับยี่สิบเอ็ด ก็กว่าจะได้ลงคลิปนะครับกว่าจะตัดต่อนู่นนี่นั่นขอหลบลมอีกหน่อย มีรถพ่วงอีกแล้วครับก็ต้อง เกงรอนะครับ เราก็ ถึงร่ม ไม่รู้ว่าต้นอะไรครับ ต้นยางหรือต้นอะไรนะครับ ก็ถือว่าสวยครับสองข้างทาง ถ้าได้ไปไกลๆนะครับ จะถ่ายวิดีโอขี่รถในภูเขานะครับ ชมธรรมชาติ ก็เข้าโค้งครับ แถวโซนนี้ก็ไม่ค่อยมีรถสัญจรเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็ระมัดระวังครับ โอ้ อากาศดีมากเลย ขอแซงครับ ขอแซง ก็ทางโค้งก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่อำเภอป่าติ้วแล้วนะครับ ก็สาธุ ถนนสี่เลนนะครับ ก็ถนนโล่งขอ ซัดสักหน่อยนะครับ ถ้าขี่ด้วยความเร็วก็ชิดที่ เลนขวาสุดนะครับ แต่ถ้าเกิดความเร็ว ปานกลางก็เลนที่สองนะครับ หรือเลนกลาง ก็มองดูกระจกเรื่อยๆครับ โอ้ ลมแรงครับ ลมแรง ก็ต้องแอโรไดนามิกครับ การลู่ลม ลมก็แรงมากเลย ขับรถก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ ถ้าเกิดลมแรง ถึงแล้วอำเภอเข้าเขตจังหวัดยโสธร ก็จะลัดไปทาง นิคมแล้วก็เข้าบ้านสีฐานนะครับ ไปที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว แล้วก็ยิงยาวไปที่อำเภอมหาชนะชัย ก็วันนี้ก็ไปหลายอำเภอเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอ กุดชุม อำเภอป่าติ้ว แล้วก็อำเภอคำเขื่อนแก้ว แล้วก็ไปอำเภอมหาชนะชัยนะครับ โอ้ ข้างหน้าเหมือนภูเขาเลย ธรรมชาตินะครับ สองข้างทาง ไม่มีอะไรที่จะมาบรรยายได้ครับ ถ้าคุณไม่ได้สัมผัสเองด้วยตัวของคุณ มีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะครับ ผมก็ มีความรักในการเดินทางแล้วก็รักในการใช้ชีวิตสองล้อนะครับ อันนี้ขนมอไซค์ครับ วิธีการขนใหม่นะครับ ได้ สี่คันเลยผมก็เพิ่งรู้นะครับ ว่าหันหน้าใส่กัน บรรยากาศก็เริ่มที่จะร้อนนะครับ ไม่มีฝน ตอนนี้ก็ใกล้ถึง บ้านนิคมแล้วนะครับ เราก็จะเลี้ยวเข้าไปแล้วก็จะเข้าไปทางบ้านสีฐานนะครับ ก็เส้นนี้เป็นเส้น ที่ไปทางจังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ถ้าเราตรงไปจะไปยโสธร แต่ถ้าเราสวนไปอีกฝั่งนึงนะครับ ก็จะไปอำนาจเจริญนะครับ ถนนก็ดีครับ เพิ่งทำเสร็จไป ข้างหน้ามีโค้ง วิถีไบเกอร์อย่างเราก็อดใจไม่ได้สำหรับการเล่นโค้งนะครับ ก็ ควรศึกษาเส้นทางแต่ละเส้นทางให้ดีๆนะครับ ถ้าเราจะเดินทาง สิ่งสำคัญครับก็คือ อินเทอร์เน็ตหรือว่า จี พี เอส ของเรานะครับ ก็ถึงบ้านนิคมแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนน้ำนะครับ อยู่ปากทางเข้า ก็จะมีสวนน้ำนะครับ สวนน้ำ ผมก็ไม่เคยมานะครับ ก็เข้าไปก็จะเป็นบ้านสีฐาน ก็เป็นบ้านที่ขึ้นชื่อในการ ผลิตหมอนขิดนะครับ ก็คือสินค้าที่ขึ้นชื่อของชาวจังหวัดยโสธรนะครับ ถ้าใครมา หรือคนต่างจังหวัดมาก็ต้องแวะมาอุดหนุนหมอนขิดนะครับ ก็คือหมอนบ้านสีฐานตรงไป ก็คือเป็นของฝากนะครับสำหรับชาวยโสธรนะครับ ของฝากติดไม้ติดมือนะครับ หมอน ก็สามารถเอาไปเป็นของที่ระลึกวันขึ้นบ้านใหม่ พิธีกรรมทางศาสนาต่างๆได้ครับ ก็หลุมก็เยอะครับทางเข้า นี่ไงถึงแล้วก็จะมีศาลาเป็นรูปหมอนนะครับ นี่ ถึงแล้วบ้านสีผาน ก็เกือบทุกหลังครับ ขายหมอนขิดนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้แต่มีแถมครับ มีแถมครับ ช่วงอำเภอคำเขื่อนแก้วไปมหาชนะชัยนะครับ ก็บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ การเดินทาง โอ้ก็เจอกระบะซิ่ง ก็คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง By ครูโดมเหมือนเดิมนะครับ ก็มาเล่าเรื่องการเดินทางข้ามไปที่อำเภอต่างๆครับ ก็ในภายภาคหน้าครับอาจจะข้ามไปที่จังหวัดอื่นนะครับ จังหวัดใกล้เคียงภาคอื่นไปชมที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ก็ฝากติดตามก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์สามารถพูดคุยกันได้นะครับ สามารถกดติดตาม ทุกกำลังใจที่ส่งให้ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับช่อง By ครูโดมก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะครับผม บ๊ายบาย